ทำไมเวลาดูนั่ง คนเขาบอกว่าต้องเว้นที่ให้เจ้าที่ด้วยครับ แล้วมึงจะไปเว้นที่มันทำไมอ่ะ มึงจ่ายตังค่าที่ไหมล่ะเวลามึงไปดูคอนเสิร์ตมึงต้องเว้นโต๊ะหนึ่งเก้าอี้หนึ่งโต๊ะเก้าอี้หนึ่งเว้นเก้าอี้หนึ่งเว้นมึงเคยไปเจอ เวลามึงนั่งต้องเว้นไว้ให้เจ้าที่เจ้าที่จ่ายค่าบัตรไหมล่ะถ้าจ่ายค่าบัตรเดี๋ยวกูจ่ายให้เอ้ยเดี๋ยวกูจะเว้นวิธีไปให้คำถามคือเจ้าที่มึงจ่ายตังค่าที่หรือเปล่า ไหนมึงบอกกูซิเวลาไปดูคอนเสิร์ตนูโวอย่างเงี้ย ไปดูคอนเสิร์ตปามี่อย่างเงี้ยต้องเว้นที่ให้เจ้าที่ไหมกูว่าปามี่จะไม่ถูกใจสิ่งนี้แล้ว มึงไปดูเดี่ยวโน้ตอุดมแต้พานิชอย่างเงี้ยมึงต้องเว้นที่ให้เจ้าที่ไหมคำถามคือใครจ่ายตังค์ให้เจ้าที่อ่ะ มึงเว้นสิแล้วมึงซื้อตั๋วด้วยนะ กูจะดูซิคนจัดงานที่ไหนจะมานั่งเว้นเก้าอี้ให้มึงเพื่อให้มึงรองรับเจ้าที่ ถ้าเจ้าที่ไม่มีปัญญากล้าเรียกตัวเองว่าเป็นเจ้าที่แต่ไม่มีที่นั่งของตัวเอง จะมานั่งแทรกแซงกับคนอื่นเขาโดยไม่รับผิดชอบในการจ่ายตั๋ว ไม่จ่ายเงินในการเข้ามาดูคอนเสิร์ตดูหนังฟังเพลง กูแนะนำนะเจ้าที่ลาออกเถอะ ถ้าเป็นถึงขนาดเจ้าที่แต่หาที่นั่งให้ตัวเองไม่ได้เหมือนเจ้าของบ้านแต่หาที่อยู่อาศัยในบ้านตัวเองไม่ได้กูแนะนำลาออกถอนตัวเองออกจากทะเบียนบ้านซะ ง่าย คำถามปัญญาอ่อนสุด